ขอโดยมีทางเลือกดัง
ยิ่งออมมากออมยาวเราก็จะมีเงิน
จำนวน สอง
เราสร้างได้ตั้งแต่วันนี้มาเริ่มออม
สวัสดีครับ รู้ไหมครับว่าในวันที่เราเกษียณอายุแล้วจำเป็นต้องมีเงินไว้ใช้ต่อไปอีกเท่าไหร่ ข้อมูลจากสภาพัฒน์บอกว่า หากอยู่ในเมืองต้องมีไม่น้อยกว่า สี่จุดสาม ล้านบาท หากอยู่ในชนบทควรมีไม่น้อยกว่า สองจุดแปด ล้านบาท แต่มีเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนทั่วประเทศ หรือประมาณ หนึ่งจุดสอง แสนครัวเรือนเท่านั้น ที่มีเงินออมเกิน สองจุดแปด ล้านบาท ซึ่งก็เพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตในชนบทเท่านั้นนะครับ
แสดงให้เห็นว่าจากสถิติแล้วคนไทยส่วนใหญ่ยังมีเงินไม่พอใช้ในยามเกษียณ เพราะฉะนั้นการที่คนหนุ่มสาวหรือคนวัยเริ่มทำงานอย่างเราจะมาคุยกันในเรื่องเกษียณนี้ หลายคนอาจมองว่ามันไกลตัว เพราะยังมีเวลาอีกนานกว่าจะถึงวันเกษียณนั้น
ใครๆก็อยากมีชีวิตเกษียณสบาย มีเงินเพียงพอ ไม่เป็นภาระใคร และได้ใช้ชีวิตตามต้องการใช่ไหมครับ ถ้าอยากมีชีวิตแบบเกษียณสบาย วันนี้พวกเรามีการลงทุนในกองทุนรูปแบบต่างๆ ที่จะช่วยให้หนุ่มสาววัยเรียน ตั้งแต่ก่อนเริ่มทำงาน และวัยทำงาน ทั้งทำงานอิสระ ลูกจ้าง พนักงานประจำ และข้าราชการได้มีแนวทางการสร้างเงินออม เพื่อชีวิตเกษียณสบาย จะมีกองทุนอะไรบ้าง ไปดูพร้อมกันเลย
สำหรับกลุ่มคนวัยเรียนอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป และกลุ่มคนทำงานที่ไม่ได้อยู่ในระบบบำเหน็จบำนาญภาครัฐ หรือภาคเอกชน เช่นคนทำงานอิสระ ฟรีแลนซ์ แม่ค้า พ่อค้า หรือรับจ้างทั่วไป กองทุนที่ตอบโจทย์การเตรียมความพร้อม และเป็นตัวช่วยสำหรับการเกษียณก็คือ การออมเงินผ่านกองทุนการออมแห่งชาติ หรือ กอช ค่ะกอช เป็นกองทุนภาคสมัครใจที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติกองทุนการออมแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อสร้างหลักประกันที่มั่นคงให้กับสมาชิกในวัยเกษียณ โดยสมาชิกสามารถออมเงินขั้นต่ำได้ตั้งแต่ ห้าสิบ บาทขึ้นไป และสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อปีค่ะ กอช ดีอย่างไร มีรัฐบาลช่วยออมให้ โดยรัฐบาลจะช่วยสมทบตามอัตราช่วงอายุดังนี้ค่ะอายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปี รัฐบาลจะช่วยสมทบให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หกร้อย ต่อปี อายุ สามสิบถึงห้าสิบ ปี รัฐบาลจะช่วยสมทบให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน เก้าร้อยหกสิบ บาทต่อปี และช่วงอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี รัฐบาลจะช่วยสมทบให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อปี โดยสมาชิกไม่จำเป็นต้องสะสมทุกเดือนและเท่ากันทุกเดือนก็ได้นะคะ แต่รัฐบาลจะช่วยสมทบให้ในเดือนที่สมาชิกสะสมเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีข้อดีอื่นๆอีกได้แก่ หนึ่ง รัฐบาลประกันเงินต้นและผลตอบแทนในอัตราไม่ต่ำกว่าเงินฝากประจำ สิบสอง เดือน เฉลี่ย เจ็ด ธนาคาร ก็คือเงินต้นของเราจะไม่หายแน่ๆ แถมได้ดอกเบี้ยอีกต่างหากนั่นเอง สอง นำเงินสะสมไปลดหย่อนภาษีได้โดยลดหย่อนได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่ มื่นสามพันสองร้อย บาทต่อปี และข้อสามก็คือ ได้เงินบำนาญตลอดชีวิต และไม่เสียสิทธิ์พึงได้อื่นๆจากรัฐบาลเลย โดยสมาชิกจะได้รับเงินบำนาญก็ต่อเมื่ออายุ หกสิบ ปีเท่านั้นนะคะ หากนำเงินออกก่อนอายุ หกสิบ ปี สมาชิกจะได้รับเงินสะสมและผลประโยชน์จากเงินสะสม แต่จะไม่ได้รับเงินสมทบจากรัฐบาล และไม่ได้รับการรับประกันเงินต้นและดอกเบี้ย ตามที่ระบุไว้ในเงื่อนไขการรับประกันค่ะ เห็นแบบนี้แล้วใครมีสิทธิ์ลงทุนในกอช ก็ไม่ควรพลาดเลยนะคะ โดยเราสามารถเช็คว่าเรามีสิทธิ์ลงทุนในกองทุนกอช หรือไม่จากแอปพลิเคชันกอช นี้เลยค่ะ และหากสนใจสามารถสมัครสมาชิกได้ทั้งที่สาขาธนาคารของรัฐ และเครือข่ายของกอช หรือสมัครผ่านระบบออนไลน์โดยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกอช ได้เลยนะคะ
สำหรับผู้ที่เป็นลูกจ้างประจำไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือบริษัทเอกชน กองทุนประกันสังคม และกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ Provident Fund คือตัวช่วยที่ดีเยี่ยมเพื่อการเกษียณสบายครับ เริ่มจากกองทุนประกันสังคม เป็นการออมเงินภาคบังคับที่รัฐบาลสนับสนุนให้คนไทยทุกคน มีหลักประกันในการใช้ชีวิต มีความมั่นคงให้ครอบครัว และมีเงินเก็บส่วนหนึ่ง เตรียมพร้อมใช้เพื่อการเกษียณกองทุนประกันสังคม คือกองทุนที่ให้ความคุ้มครองและหลักประกันแก่ลูกจ้าง ผู้ประกันตนที่ประสบอันตราย เจ็บป่วยทุพพลภาพ หรือเสียชีวิตที่ไม่ใช่เนื่องจากงาน รวมทั้งการคลอดบุตร สงเคราะห์บุตร ชราภาพ และการว่างงานตามกฎหมายประกันสังคม โดยสมาชิกหรือผู้ประกันตนแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม ได้แก่ หนึ่ง ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เป็นกลุ่มลูกจ้างที่ทำงานประจำในสถานประกอบการมีลูกจ้างตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไป มีอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงหกสิบ ปี สอง ผู้ประกันตนโดยสมัครใจหรือมาตรา สามสิบเก้า เป็นกลุ่มที่เคยทำงานและเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาก่อน ออกจากงานแต่ต้องการรักษาสิทธิประกันสังคม ซึ่งเคยจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน และออกจากงานแล้วไม่เกิน หก เดือน และ สาม ผู้ประกันตนนอกระบบหรือมาตรา สี่สิบ เป็นกลุ่มที่ไม่ได้ทำงานประจำ รับงานอิสระหรือฟรีแลนซ์อายุประมาณ สิบห้าถึงหกสิบห้า ปี เลือกจ่ายเงินสมทบเองเพื่อให้ได้สิทธิประกันสังคม แต่ละประเภทสมาชิกจะจ่ายเงินสมทบและได้ความคุ้มครองตามประเภททางเลือกที่จ่ายเงินสมทบครับ ซึ่งผมจะขอพูดถึงผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เท่านั้นนะครับ โดยผู้ประกันตนหรือลูกจ้างที่ทำงานประจำและต้องจ่ายเงินสมทบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน แต่ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ ประกันสังคมดีอย่างไร หนึ่ง นายจ้างช่วยออมเพิ่ม โดยนายจ้างจะช่วยสมทบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนแต่ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สอง นำเงินสมทบของผู้ประกันตนลดหย่อนภาษีได้ตามจริง สาม ได้รับสิทธิประโยชน์หรือความคุ้มครองต่างๆ เช่น ค่ารักษาพยาบาล ค่าทันตกรรม เงินทดแทนการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิตมีเงินให้คนข้างหลัง เช่น ค่าทำศพ เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิต ตกงานก็ได้รับเงินทดแทนเกษียณไปมีเงินใช้ แต่อย่าลืมดูเงื่อนไขประกันสังคม เพราะความคุ้มครองของผู้ประกันตนแต่ละประเภทจะแตกต่างกันครับ สำหรับกรณีชราภาพจะมีสิทธิ์ได้รับเงินบำเหน็จหรือเงินบำนาญเมื่ออายุครบ ห้าสิบห้า ปี และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงแล้วเท่านั้น และต้องทำเรื่องขอภายใน สอง ปี เห็นไหมครับว่าประกันสังคมดูแลผู้ประกันตนที่หลากหลาย และยังมีเงินออมในรูปแบบบำเหน็จบำนาญไว้ดูแลเพื่อสร้างหลักประกันที่มั่นคงเพื่อยามเกษียณด้วยครับ
กองทุนอีกประเภทหนึ่งที่เป็นตัวช่วยสำคัญของลูกจ้างหรือมนุษย์เงินเดือน คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือที่เราคุ้นเคยกันว่า Provident Fund หรือ พี วี ดี เป็นกองทุนภาคสมัครใจค่ะ โดยเงินของกองทุนมาจากสองส่วนคือ ส่วนที่สมาชิกนำส่งเรียกว่าเงินสะสม และอีกส่วนหนึ่งมาจากเงินที่นายจ้างนำส่งเรียกว่าเงินสมทบเป็นประจำทุกเดือนค่ะเรียกได้ว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพนี้เป็นสวัสดิการรูปแบบหนึ่งที่นายจ้างมีให้แก่ลูกจ้างเพื่อไว้ใช้ในยามเกษียณ โดยเงินสะสมและเงินสมทบมีตั้งแต่ สองเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง ขึ้นอยู่กับนโยบายและเงื่อนไขของนายจ้างแต่ละรายค่ะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพดีอย่างไร หนึ่ง ช่วยสร้างนิสัยออมก่อนใช้ เพราะเงินสะสมจะถูกหักอัตโนมัติเข้ากองทุนทุกเดือน ซึ่งเป็นลักษณะเดียวกับการลงทุน Dollar Cost Average หรือ ดี ซี เอ ค่ะ สอง มีนายจ้างช่วยออม เหมือนได้เงินเพิ่มจากนายจ้างทุกเดือน สาม นำเงินสะสมไปลดหย่อนภาษีได้ โดยลดหย่อนได้สูงสุดไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ และเมื่อรวมกับเงินออมเพื่อการเกษียณประเภทอื่น ต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท สี่ ทั้งเงินสะสมและเงินสมทบ จะได้รับการบริหารจัดการโดยมืออาชีพ ตามนโยบายการลงทุนที่สมาชิกเลือกลงทุนตามระดับความเสี่ยงที่ตนรับได้ โดยปัจจุบันมีบริษัทจัดการ สิบหก แห่ง ที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานกลต.ให้บริหารจัดการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ โดยสมาชิกจะได้รับประโยชน์ทางภาษีสูงสุด หากออกจากงานเมื่ออายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป และเป็นสมาชิกมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี ซึ่งจะได้รับทั้งเงินสะสม เงินสมทบ และผลประโยชน์จากเงินสะสมและเงินสมทบทั้งจำนวน โดยไม่นำไปรวมคำนวณภาษีเงินได้ประจำปีค่ะ สมาชิกสามารถเลือกรับเงินได้สองแบบคือ รับเป็นงวดและรับเป็นเงินก้อนค่ะ อย่างไรก็ดีค่ะ หากเรายังไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงินในช่วงนั้น การคงเงินไว้ในกองทุนต่อไป ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้เงินทั้งหมดของเราถูกนำไปบริหารต่อให้งอกเงยอย่างต่อเนื่องค่ะ จะเห็นว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเสมือนเป็นสวัสดิการดีๆ ที่นายจ้างใจดีให้เรา ดังนั้นเราไม่ควรเพิกเฉยหรือละเลยนะคะ เพราะเงินเพิ่มพิเศษอย่างเงินสมทบที่นายจ้างให้เราเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายการออมได้เร็วขึ้น และทำให้เรามีเงินออมก้อนใหญ่เพื่อใช้เลี้ยงชีพยามเกษียณได้ด้วยค่ะ
กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข.เป็นการออมภาคบังคับจากรัฐบาลที่ต้องการให้ข้าราชการไทยมีความมั่นคงและมีเงินใช้ยามเกษียณเสมือนเป็นสวัสดิการที่รัฐบาลให้กับข้าราชการคล้ายกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่นายจ้างให้กับพนักงานนั่นเองโดยทุกเดือนสมาชิกกบข.จะต้องนำเงินสมทบ สามเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนตามที่กฎหมายกำหนดและสามารถเลือกออมเพิ่มตามความสมัครใจได้ตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนกบข.ดีอย่างไร หนึ่ง มีคนช่วย โดยรัฐบาลจะช่วยสมทบให้ทุกเดือนในอัตรา สามเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนของเรา และให้เงินชดเชยอีก สองเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน โดยเงินชดเชยนี้เราจะได้รับกรณีเกษียณและเลือกเป็นบำนาญเท่านั้น สอง เงินสมทบและเงินออมเพิ่ม สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ โดยลดหย่อนได้เท่าที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ที่ต้องเสียภาษี และเมื่อรวมกับกองทุนเพื่อการเกษียณอื่นๆ ต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท สำหรับการเสียภาษีในปีนั้นๆ สาม สมาชิกกบข.สามารถเลือกแผนการลงทุนให้เหมาะสมกับความคาดหวังและความเสี่ยงที่ตนเองรับได้ เพราะแผนการลงทุนของกบข.มีให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่เสี่ยงต่ำไปจนถึงเสี่ยงสูง เช่น แผนสมดุลตามอายุ แผนตราสารหนี้ แผนหุ้นไทย และสมาชิกยังสามารถเลือกผสมแผนการลงทุนได้ด้วยตนเอง โดยเลือกผสมสินทรัพย์ลงทุนตามสัดส่วนที่ต้องการได้ เมื่อสมาชิกเกษียณอายุ และเลือกรับบำนาญจากรัฐ จะได้รับเงินทั้งหมดที่มีในกบข.ทั้งเงินสะสม เงินสมทบ เงินชดเชย และเงินประเดิม กรณีที่ท่านบรรจุก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ และเลือกเป็นสมาชิกกบข.พร้อมทั้งยังได้รับผลประโยชน์ที่กบข.นำไปลงทุนอีกด้วย รายละเอียดตามตารางนี้เลยครับ และหากข้าราชการสมาชิกยังไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงินกบข.ทันทีหลังเกษียณอายุ ก็สามารถพิจารณาออมต่อกับกบข.โดยมีทางเลือกดังนี้ หนึ่ง ออมต่อทั้งจำนวน สอง ขอทยอยรับเงินเป็นงวดงวด สาม ขอรับเงินบางส่วนที่เหลือทยอยรับเป็นงวดงวด สี่ ขอรับเงินบางส่วนที่เหลือให้กบข.บริหารต่อ
จะเห็นว่ากองทุนสำหรับคนวัยเริ่มทำงานเพื่อมีชีวิตสบายในยามเกษียณของไทยในปัจจุบันมีอยู่หลายประเภทค่ะ หากเป็นกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระ หรือนักเรียนนักศึกษา กองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอช คือกองทุนแรกที่จะเป็นตัวช่วยสู่เส้นชัยในวัยเกษียณ หากเริ่มทำงานเป็นลูกจ้างมีเงินเดือนประจำ กองทุนประกันสังคม และกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ จะตอบโจทย์เป้าหมายชีวิตเมื่อเกษียณ และหากเป็นข้าราชการ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข.จะเป็นตัวช่วยยามเกษียณได้ด้วยค่ะ
แต่หากอยากลงทุนเองยังมีกองทุนรวมที่น่าสนใจสำหรับการวางแผนเกษียณ และได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีอีกสองประเภท ได้แก่ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ และ เอส เอส เอฟ หรือกองทุนรวมเพื่อการออม นอกจากนี้อาจจะลงทุนในกองทุนรวมทั่วไปอื่นๆเพิ่มเติม เพื่อให้ตอบโจทย์เป้าหมายการลงทุนมากยิ่งขึ้น โดยกองทุนรวมทั่วไปในปัจจุบันมีให้เลือกหลากหลายนโยบาย ตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำจนถึงเสี่ยงสูงมาก เช่น กองทุนรวมตลาดเงิน กองทุนรวมผสม กองทุนรวมหุ้น กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เป็นต้น
สุดท้ายอย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง แต่การไม่ลงทุนเสี่ยงยิ่งกว่า ดังนั้นค่ะ เราควรเลือกลงทุนให้เหมาะสมกับเป้าหมายลงทุน และความสามารถในการรับความเสี่ยงของเรา เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการลงทุนของเราได้นั่นเองค่ะ และยิ่งออมมากออมยาว เราก็จะมีเงินออมหลังเกษียณมาก เพราะชีวิตเกษียณสุขเราสร้างได้ตั้งแต่วันนี้ มาเริ่มออมเงินเพื่อมีชีวิตเกษียณสุขกันนะคะ